อ่ะอยากกินละสิ แม่ขอถ้วยอาหารก่อน มะขามรอก่อนอ๋อ เนี่ยอยากกินใช่ไหม วันนี้ ได้กีวีสีทอง มาฝากมะขาม เอ้ใครอยากกิน รอก่อนเดี๋ยวแม่ปอกให้นะใจเย็นๆนี่ วันนี้ก็ ไปซุปเปอร์มาร์เก็ตมานะ น้ำหมด อืม อยากกินแล้วใช่เปล่าฮะดู วันนี้ได้กีวีสีทองมา ดูมีเด็กอยากกิน อยากกินยัง อยากกินยังใครอยากกินใครอยากกินของใครเอ่ย นี่ รอก่อนนะเดี๋ยวอีแม่ปอกให้อีแม่เลือกก่อนลูกไหนนิ่มๆหอมไหมไม่หอม อืม ไปปั่นโชว์กันเร็ว เร็วเอา เอาเกาะอยู่นี่แล้ว ปั่นโชว์กันเดี๋ยวแม่ปอกให้น่ะใจเย็นๆน่ะอย่าตะกะอืม วันนี้ก็ไปซูเปอร์มาร์เก็ตมานะคะไม่รู้จะซื้ออะไรดีเออกินกล้วยกันแล้วกินข้าวโพดกันแล้วเบื่อวันนี้ได้กีวีสีทองอย่างนี้ อืม มาฝากมะขาม ปอกก่อน อ๋อ เขาบอกว่าหวานแหละ ปอกยังไงดีอ่ะ อืมปอกไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่จริงๆมันผ่าครึ่งแล้วมันก็ใช้ช้อนงัดเอาทีเดียวเลยก็ได้นะ นี่ ตอนนี้แม่กำลังปอกกีวีสีทองให้มะขามนะคะ อืม เบื่อเนาะ เปลี่ยนมั่งอะไรมั่งอืม ใจเย็นดิโอ้โหหิวหิวหิวอยากกินกีวีแล้ว แม่ปอกไม่เก่งขามก็ใจเย็นขามขึ้นมาก่อนลูก อย่าลงไป อ่ะ อืมโหสีทองจริงๆ มันเป็นสีอย่างนี้ <laughs> TikTok ก็เล่นนะคะช่วงนี้ก็จะเป็นดาว TikTok บ้าง ผีบ้าผีบอบ้าง ว่าง ว่างมาก มะขามขึ้นมา โอ้ เปลือกหล่นพื้นแล้ว เร็วโอ้ใครจะได้กินกีวี นี่อยู่บ้านเป็นยังไงมั่ง ฝนตกไหมอ๋อลาดลีใช่ไหมโอ้อยากไปเที่ยวลาดลีแหละ อะ ใจเย็นๆดิลูกโอ้โหมะขามตื่นเต้นไม่ไหวแล้วอืม ตอนนี้กรุงเทพช่วงเย็นๆอะฝนตกทุกวันเลยค่ะนี่ ปอกเลยแล้ว กีวีสีทองไง ก็บ้าๆบอๆไปนะคะ อืม อ่ะ นี่เดี๋ยววางก่อนนี่ก็ ปอกให้มะขามชิ้นใหญ่ๆสองชิ้น อ่ะใครอยากกินมา หลบก่อนหลบก่อนเธอเธอจะตบเธอเล็บยาวไม่เอา เดี๋ยวเดี๋ยวนี่แม่วางก่อน หลบก่อนเร็วๆ คือที่จะต้องไล่มะขามหลบก่อนเอาอาหารให้ อืม โอ้โหกินใหญ่เลยไหนแม่ชิมดิอร่อยจริงเปล่าเขาบอกอร่อย เขาบอกหวาน อืม อ่ะ อืม อืม หวานจริงหวานอมเปรี้ยวอืม อือ อร่อยจริงหวานมะขาม อือหือดูมะขามกินเลยอ่ะ อือหือ อือหือ นี่ก็คือวันนี้ก็กินกินมะเขือเทศไปแล้ววันนี้ก็เลยไปซูเปอร์มาร์เก็ตซื้อกีวีสีทองอืม ก็ลองกินได้ไหมจ๊ะกีวีกินได้อืม นี่คือตอนนี้ที่ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตวันนี้แม่ไปท็อปใช่ไหมเขาก็มีแบบกีวีสีทองเออแล้วก็ถ้า เอ่อ all member อะไรเงี้ยมันสิบเก้าบาท อืมวิธีเลือกเขาก็บอกว่าให้เลือกลูกที่มันนิ่มๆหน่อย อ่ะมันก็จะกินได้เลย เนี่ย อืมอร่อยโอ้โหมะขามชอบ โอ้โหชอบมากดูอือหือ อือหือค่อยๆกินลูกค่อยๆกินมีตั้งเยอะ เออมะขามชอบกิน ที่แม่ก็เปลี่ยนไปเรื่อยนะคะ นี่ ใช่ก็เรากินผลไม้ได้ทุกอย่างชอบกินผลไม้เปรี้ยวด้วยนะ แต่ว่า ก็ต้องเลือกที่ต้องระวังคือชมพู่ อืมถ้าประสบการณ์ของอีแม่คือเมื่อก่อนอีแม่เคยเลี้ยงกระรอกบินแล้วเขาชอบกินชมพู่มากสสรุปไม่นานตายอืม เพราะว่า ชมพู่เป็นผลไม้ที่ เอ่อมียาฆ่าแมลงเยอะแล้วมันล้างยากมันจะอยู่ตรงขั้วๆของมันอะอืมอันนี้ก็คือเพิ่งมารู้ทีหลังจากประสบการณ์การแบบว่าเลี้ยงกระรอกนะ อืม ก็เพิ่งมารู้แต่ว่าก็คือไม่ได้ตายในทันทีนะคือมันสะสมไงอย่างที่บอก แล้วก็ ตอนสมัยเด็กๆที่เลี้ยงกระรอกใหม่ๆก็ด้วยความว่าไม่ได้ไปตลาดเองอะไรเองเนี้ยเราจะง่ายๆคือเราเจอรถเข็นผลไม้มันจะมีผลไม้แบบพอดีเป็นแพ็คเล็กๆใช่ไหม ก็ซื้อแบบนั้นอะให้กินแต่พวกนี้บางทีเขาแบบแช่สารอะไรนะที่เขาเรียกว่าทำให้ผลไม้มันหวานๆอะมันแล้วก็เป็นสะสมอืม เขาอร่อยมากเลยอะ อีแม่ก็อร่อยด้วยแบ่งกันกิน อืม อืม อืมกีวีสีทองอร่อยจริงอ่ะอืม หมดยัง อืออ่ะให้อีกชิ้นหนึ่งเอาเอาหูเนี่ยเห็นไหมเล็บยาวชอบตบไม่ได้แย่งสักหน่อย อืม มะขามอุ้มได้ไหม อุ้มไม่ได้อืม ไม่ให้อุ้ม หลบก่อนหลบก่อนจะใส่ให้อีกชิ้นหนึ่ง อือหือกินปากอืม เขาอร่อยมากเลยอ่ะอยากให้ดู อร่อย อร่อยอร่อย มันก็อร่อยจริงๆอะแหละอืม เออ น่าจะน่าจะคือพวกผลไม้รถเข็นมันจริงๆมันง่ายใช่ไหมเพราะว่ากระรอกมันตัวเล็กบางทีโอ้โหซื้อกล้วยมาเป็นหวีอย่างเงี้ยกินไม่ทันเน่าอืมนี่ก็อีแม่ก็เลยเลือกไปเรื่อย ก็คือแบบซื้อแบบทีละน้อยๆเอาซื้อมะม่วงมั่งอะไรมั่งคือช่วงนี้มะขามก็ฟันไม่ค่อยดีแล้วนะก็เลยจะต้องเลือกผลไม้นิดนึงอืม ทำไมวันนี้หน้าบวมๆไม่รู้ หรือว่ามันตื่นไม่นาน นี่มืออีแม่เลอะมากอืมกินเสร็จไปปั่นละ นี่ เออคิดถึงทุกคนนะคะไม่มีฮังเลก็มีมะขามมีอีแม่ยังอยู่ เออ ว่างก็มาอัดคลิปให้ดู อร่อย ลองไปซื้อให้เด็กๆกินดูอืม มันเหมือนแพงนะจริงๆไม่แพงหรอกลูกละสิบเก้าบาทเออแต่เขาก็กินเรายังอยากกินดีๆแต่เขาไม่เขาแบบหาตังค์ซื้อเองนะคะคงไปซื้อเองแล้วล่ะเออให้กินดีๆมั่งเราก็กินด้วย กินอิ่มแล้วก็ปั่น อืม ขอบคุณค่ะ นี่ กินปั่นแล้วก็กินปั่น มือเลอะมือเหนียว อืม อุ้ยตายแล้วหล่น อืม มันก็จะมีแบบว่าแพ็คเป็นถุงๆแล้วก็มีแต่เราก็เออเลือก เหนียวมือมากเลยอ่ะ อืม หวานหวานกิน มะขามปั่นปั่นนี้ปั่นปั่นโชว์ก่อนจะไปละอืม นะ นี่วันนี้ก็ปอกกีวีให้มะขามกินอิ่มเรียบร้อยละไปปั่นละนะจ๊ะ นี่ นี่แม่ก็จะไปแล้วนะแต่ล้างมือไม่ไหวแล้วเหนียว